ครูผมอยากเห็นตอนยิงปืนแล้วแกล้งตายครับ อันนี้กินได้ไหม ที่เรามันดำๆอ่ะดำๆนี่คือกินได้ปะ
ไม่รู้เขาไม่รู้
แค่ขึ้นแข็งเลย โคตรขมเลยเยี่ยน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์ที่เท่าไหร่
สี่มั้ง
สี่ วันนี้วันเสาร์ที่สี่กันยายนนะครับผมอโปเนี่ยนะครับผมมีหมาสองตัวถ้าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยมีมูมูอโปเอ้ยมีตัวหนึ่งโตโน่อโปเนี่ยนะครับไอหมาสีขาวดำมันดื้อมากหลายๆคนน่าจะเห็นในหลายๆคลิปนะครับแม่งดื้อแบบ สั่งอะไรไม่เคยฟังบอกให้หยุดไม่เคยหยุดบอกให้ค่อยๆกินอาหารแม่งตะกุยเละเทะแหมะแฉะชอบขู่ตัวอื่นอยู่กับตัวอื่นไม่ได้ก็เลยไปฝึกครับฝึกเนี่ยสองเดือนค่าฝึกเนี่ยตกเดือนละ ห้าพันห้าร้อย ยังไม่รวมอาหารนะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ครบสองเดือนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปรับที่ดอนเมืองเดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยานะครับว่าหมาผมนะครับผมจะเปลี่ยนแปลงไปได้ไหมเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนฟังคำสั่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นลู่ทางใครที่มีหมาโคตรจะซนนะครับผมและอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าหมาผมปรับเปลี่ยนได้หมาท่านผู้ชมก็ได้เหมือนกัน มันขมปากไม่หายเลยปะ เราเอา Fortuner ไปนะต้องเก็บด้านหลังมันปะ
อืม
มา ที่เราพับเบาะเนี่ยเพราะว่ามันจะได้มีทางเดินนะครับผมแล้วก็ทางนอนยาวๆนะฮะคุ้มนะหมายถึง Fortuner ที่ซื้อมาคุ้มเพราะว่าแต่ก่อนบ้านผมเนี่ยก็จะมีแต่รถสองที่นั่งแล้วก็มีเบนซ์นะครับเบนซ์เนี่ยไม่ได้ใช้นะฮะซื้อมาแอคเฉยๆแอคหญิงนะเฮ้ยเมียอยู่พูดไม่ได้แล้วเดี๋ยว ขายแดกครับผมเบนซ์เนี่ยฮะที่รักก็เบนซ์เราขายกี่บาทดี
เขาไม่รู้ราคาแล้วแต่ที่รักสิ
อ๋อ
ตัวนี้ไว้โยนออกทิ้งได้โบนมั้งเนี่ย
อะไรอะ
นมครก
นมครก
เออโบนยังดูดิ
แม่ซื้อแต่เมื่อวานมันก็ควรบูดแล้วล่ะ ชิดแค่
หมดแล้วมั้ง
นะ ทิ้งเนี่ย
ดมก่อนดิ
นมเพื่อ
อ้าวไม่รู้ว่าบูดเปล่า
ที่รักมันเป็นวันมันบูดอยู่แล้ว
เอาบูดก็บูด
ซื้อใส่ข้าวโพดด้วยนะ
ไป เราไปรับหมากันเดี๋ยวเขามันจะดีใจไหมได้กลับบ้าน
ดีใจดิ
แบบกระโดดโลดเต้นเลยเหรอ
อืมกลับบ้านมันจะได้อยู่แบบห้องแอร์ไง
มันไม่เหมือนกับอยู่กับครูฝึกเนาะอาทิตย์ที่แล้วเว้ยผมไปเยี่ยมมัน มันเห็นผมใช่ไหมมันแบบเหมือนจะดีใจอ่ะแต่แบบก็ต้องเกรงใจครูฝึกอ่ะแม่งแบบแม่งแหงนมองหน้าครูฝึกตลอดเวลา ไปเดินทางกัน ไม่กดหยุดนะคะ
ถ่ายไว้ก่อน
เหลือจะเชื่อ เพลงโคตรแก่เลย เออผมไม่ได้ว่าเออพี่นัทมีเลียนะครับ แต่แม่ผมแก่ฮะ พอละมั้งที่รัก
อืม
ดูแม่งขับมาตั้งนานท่านผู้ชม ฝนแม่งไม่ตก พอจะถึง ฝนแม่งตกว่าเหลือจะเชื่อว่าประเทศนี่ต้องใส่แมสไม่ได้อยู่บนรถ <laughs> ถ้าไปถึงแล้วแบบไอ้โปมันถือปืนรออยู่อะอันนี้ทหารฝึกมันนะท่านผู้ชมแต่เรายังไม่ได้ลองให้เขาแบบโชว์เลยใช่ไหมโชว์หมอบนอนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้เขาโชว์หน่อย
ทหารเขาก็ อืม เราแบบแกล้งตาย
เออเฮ้ยมันมีท่าแกล้งตายด้วยคุณผู้ชมแบบปืนยิงปั้งแล้วแบบแอะอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเราดูพร้อมกันผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันอยู่บ้านเป็นอาทิตย์ฝนไม่ตก ออกมารับหมาฝนตกดูดิดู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 น้ำท่วมด้วย เดี๋ยวจะเชื่อ มีแค่สองเลนใช้ได้เลนเดียว เหมือนตอนเราไปเที่ยวทีละพอถึงที่พักปุ๊บฝนตก อะไรอ่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยว ก็จะพยายามถ่ายคลิปให้คนดูด้วยนะครับเหมือนเหมือนเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทั้งคลิปแม่งก็ไม่มีอะไรมีแต่ผมนอนฮะ
ไว้อ่ะ
<laughs> แม่งพอลงรถมาแม่งหนักเลยดูดิ
ไอ้ที่รักเดินไปไป เขาไม่เอาร่มนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันเดินไม่ถนัด
อ๋อครับขอบคุณครับ ไป
เอาไม่เป็นไรค่ะเดินไปได้เลยค่ะแหมเดี๋ยวจะถึงแล้วจะเอาไปทำไม
เฮ้ย
นั่นใครน่ะ
อ๋อ จำได้ไหมเนี่ย เพิ่งมาหาอาทิตย์ที่แล้วยังลืมเหรอ อุ้ยนิ่งเลยนิ่งนิ่งเลยนิ่ง นิ่งเลย
กอดกัน
อ๋อคิดถึงคิดถึง
มารับทีไรฝนตกทุกที
เออมาหาที่ไรฝนตกทุกที่เลยขอกอดกอดกอด กอดแม่ไปกอดแม่บ้างปะ
ไม่เอา เลอะ
กอดแม่กอดแม่เออต้องอย่างนั้นไง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว รักแหละ
คิดถึงไงเป็นไงมั่งลูก อืมดูหน้าหน่อย อืมอ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวจะเชื่อจริง
แล้วฝนก็ตกว่าไม่อยากให้เปื้อนให้เราต้องอุ้มขึ้นรถนะ
เขาต้องอุ้มขึ้นรถเหลือเชื่อค่ะ
เดี๋ยวมันเปื้อน
อ่ะเดี๋ยวให้ครูฝึกเขาโชว์หน่อยว่าทำอะไรได้บ้างครูฮะถ้าถ้าเราจะสั่งคำสั่งนะต้องมีประมาณไหนบ้างเรากลับบ้านไปเราได้แบบเล่นกันมาได้
อ่า
เล่นได้อยู่สองวันเพราะว่าลืม
นั่งลง
อ่า นั่งลง
ลง
ขอมืออ่า
อันนี้อ่า
เออแต่ก่อนทำไม่ได้นะคุณผู้ชมผมบอกก่อน
ไม่ นั่งคอย คอย คอย หมอบลงหมอบ ไม่หมอบดีๆ สิ ไปไม่ได้ก่อนไหมนั่งพอ
มันเห็นเราไงมันเลยดื้อเนี่ยนอนแม่งเลย ไอ้ไม่เอาเลยแล้ว <laughs> ครูผมอยากเห็นตอนยิงปืนแล้วแกล้งตายครับ
อ๋อ
ทำได้ไหมฮะ
โอ้ตั้งไงตั้งก่อน
<laughs>
ไปคอย
นี่ก็ตายแล้วโปนี่มึงตายแล้วมึงอืดเนี่ย
ตายแล้ว ตายแล้ว
ตาแบบตาเหลือกด้วย
ไป
<laughs> ทำเป็นเล่นไปนะครับ
เหลี่ยมเยอะด้วยอโปนี่เหลี่ยมเยอะ
<laughs> หมาเหลี่ยมแม่งเหลี่ยมมาเจ้าของ <laughs> ปกติต้องฝึกประมาณกี่เดือนครับครู
ฝึกประมาณสามเดือนอ่ะ
ครับโหแต่นี้เราฝึกแค่สองเอง
ไม่
กูคิดถึงนะ
อืมหมาตัวที่บ้านมันหงอยฮะก็เลยคิดถึง ฮะมู่คิดถึงโปรู้ตัวเปล่านี่เดี๋ยวโชว์นี่ นี่โชว์นี่โปเคาะไม่ทันละโป
แต่มันก็ยังจำได้นะว่ามันเคยโดนกอด
นี่ นี่ นอนลงนี่ นั่งก่อนอ่ะอ่ะนั่งโปคอยคอยนั่งแม่งไม่ฟังกูเลย ปกติแล้วเนี่ยนะครับเจ้าของเนี่ยนะฮะต้องมาฝึกด้วยแต่ผมไม่ได้มาเลยขอมือหน่อยไอ้ยาไอ้ยา ทำเล่นข้างหนึ่ง
ขอมือได้ก็เก่งแล้ว
ไอ้ยา นี่ภูมิใจแล้วตอนนี้เดินล่องนี้ ยิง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 เข้าหัวมึงเนี่ย อืมเฮ้ยแต่มันนิ่งขึ้น
นิ่ง
ตอนตอนมาใหม่ๆเป็นไงบ้างครับครู
ก็ดึงดึงแล้วล้าง
อ๋อดื้อนะครับตัวนี้ดื้อมากภูมิใจแล้วพอแล้วเท่านี้ละ
แต่ ครับไม่ไม่ฟัง เพิ่มเติมได้กลับไปเพิ่มเติมมาได้
ครับ
อืม
ทำเป็นประจำหรือว่าฝึกเขาประจำเช้าเย็นเช้าเย็นเนี้ยเวลาให้อาหาร
ครับ
เวลาเล่นให้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถเพิ่มเติมให้เขาได้
ครับ อืม เดี๋ยวของมือได้นี่ภูมิใจมากเลยนะรู้ไหมนะ เออเออเออ
ตลอดเลย
กอดนี่คือแบบไม่ต้องสอนเลยนะ
บอกท่านผู้ชมก่อนโปเนี่ยมันอยู่ไม่ถึงคอร์สนะครับผมตอนแรกนะผมตั้งใจว่าสักสี่เดือนแต่ว่าไอ้มู่อ่ะตัวที่บ้านอ่ะมันแบบอื้อหือมันอโลนนะครับผมก็เลยแบบเออบอกครูว่าครูครับเดี๋ยวผมสักสองเดือนเดี๋ยวผมจะพากลับอะไรแบบนี้ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาฝึกเนี่ยคือฝึกได้ตั้งแต่กี่เดือนครับครู
สองเดือนถึงสามเดือนขึ้นไปครับ
สองสามเดือนขึ้นไปนี่ฝึกได้เลยนะโปที่สามขวบป่ะเรามาฝึกตอนสามขวบเนี่ยมันได้ขนาดนี้ผมภูมิใจมากนะท่านผู้ชมรู้ไหมผมกะนะถ้ามาแล้วไม่ได้เลยเลยก็ช่างมันผมไม่คิดอย่างนี้แต่ผมมันใช้ได้เลยเนี่ยก็เลยใครที่สนใจอยากจะมาฝึกเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจให้ ตรงนี้ลองทักมาคุยลองทักมาปรึกษาก่อนนะครับว่าประมาณนี้อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วโป ให้กลับไปหามู่คิดถึงมู่เปล่า โอ้ไม่รู้เรื่องเลยเลย
โปกลับไปเรียบร้อยมูดื้อแทน
อืมจำมู่ได้เมื่อไหร่กลับไป
ก็ ถ้าจำเราได้ต้องจำไอ้มูได้
เป็นไงโป คิดถึงรถคิดถึงโมค่ะหนูคิดถึงพี่สาวหนูพี่สาวหนูอ่ะโมโม่อ่ะ กำลังพากเสียงมันอยู่พี่ว่ามันคิดงั้นไหม
ไม่ไอ้มู่อาจจะแบบว่าไม่น่าเอามันกลับมาเลยเราอยากแบบเป็นลูกสาวคนเดียวอะไรเงี้ยเราจะได้แบบเอาแต่ใจได้เต็มที่
พี่ว่าคิดไหม เอ้ยพูดเกินใส่ร้ายนะใส่ร้ายโมโม่ ใส่ร้ายโมโม่เกินไปเปล่าไม่เอาเลยแล้วได้กลับบ้านแล้วอันนี้คือรู้เลยนะว่าได้กลับบ้านแน่ๆชิลเลยนะ
โปไม่เอากลับแล้วนะ
ลง
เร็ว
ลงมาไม่ได้ให้กลับให้ขึ้นไปนั่งเล่นๆเฉยๆเหลือเชื่อโปบอกเหลือเชื่อมึงอย่ามาหลอกกู อู้
อันนี้ให้น้องให้น้อง
อ๋อ อ๋อมีใบด้วย
ว้าว ขอบคุณครับ สุนัขชื่ออาโปอ๋อ ไง
เรียนจบเหรอ
โอ้มึงทำเป็นเล่นมึงมียศนะ
<laughs>
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ดูรูปดู
ะ
อ่าถ่ายรูปไหมฮะ
นี่ไงครับ
เนี่ยถ่ายตรงนี้ก็ได้ถ่ายโฟมด้วย
อ่าได้ครับ
ไม่เอาอะไรแล้ว
เออได้มันรู้เลยรู้มากแล้ว
<laughs> ไม่คิดถึงเขาเหรอนะไม่สนใจเลยนะคะ
นี่ ได้กลับบ้านมันรู้มาก โอ้โหนี่ประกาศนียบัตรด้วยนะครับคุณผู้ชมสุนัขชื่อโปเพศเมียพันธุ์อลาสกันมาลามิวอายุสามปีรหัส ดี ศูนย์ สาม ได้สำเร็จการศึกษาหลักสูตร basic และการแก้ไขพฤติกรรมระยะเวลาการฝึกเนี่ยตั้งแต่ห้ากรกฎาคมถึงห้ากันยาให้ไว้ณวันที่ห้าที่รักวันนี้วันที่ห้าเหลือเชื่อค่ะที่รักเขาบอกเขาวันที่สี่หรือวันนี้วันที่สี่วะ
ไม่รู้ สี่
อ๋อจริงๆมันครบวันที่ห้าไง
ใช่ใช่
อ๋อโอเคจ่าอากาศเอกอ๋อคุณจ่า อืม อาโป
รู้เรื่องไหมน่ะ
ผมต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเจตนาที่ผมเอามาฝึกเนี่ยนะครับเพราะว่ามันดื้อนะครับมันดื้อแบบดื้อแบบไม่เอาอะไรเลยอ่ะแบบไม่สนใจใครเลยอ่ะจนผมแบบไม่สามารถสั่งมันหรือบอกให้มันหยุดในพฤติกรรมต่างๆได้เนี่ยก็เลยต้องเอามาฝึกนะครับผมใครที่สุนัขมีพฤติกรรมประมาณนี้นะที่แบบไม่ฟังไม่เอาเลยเลยอย่างเงี้ยก็ก็ลองทักมาปรึกษาดูนะครับผมเดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านกันดีกว่าแม่งกูไปไหนก็แล้วแต่ฝนตกทุกที่
อืม นอกสน
อืมโนสนโนแคร์กูได้กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนเจอไอ้หมู
เออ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 ฮะ
โอเคกดแล้วค่ะ
มา เดี๋ยวต้องกั้นมันไว้นะเพราะกลัวมันกระโจนออกมากเลย
อ่าที่เราอุ้มลงดีกว่าไม่มีเชือกมัด
หยุด ดูมันดูมัน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่มันบ้านนี่มันบ้าน
ที่เราเปิดประตูยัง
นี่มันกลิ่นบ้านนี่มันกลิ่นบ้านนี่มันกลิ่นบ้าน
<laughs>
เฮ้ยนี่มันบ้านของเรานี่มันบ้านของเรานี่มันของเราดิปีม
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคิดถึงบ้าน โอ้โหขนาดนั้นเลยล่ะเดี๋ยวดูวินาทีที่มันเจอไอ้โม่มา
อุ้ยล็อกเดิมอ่ะ
ตื่นเต้น
เฮ้ยในที่สุดเขาก็เจอกัน ความสัมพันธ์ยี่สิบปี
น้องใหญ่เลย
เฮ้ยมู
น้องใหญ่
โอ้ยมูตัวใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ
มูมันอ้วน
ไหนโปนั่งนี่ไหนไหนฝึกเลยเอาเลยเราเราร้อนวิชาโปเราร้อนวิชามากโปนั่ง โปนั่งฝึกมาแล้วนั่งนิ่งชิดขอบมอยสักอย่างหนึ่งหาอะไรก็ได้ทำ มันไม่มีเชือกมันต้องมีเชือก
แต่ไอ้มูมันดูดีใจอยู่นะ
แอะ เอาไม้เหมือนเสื้อไหมนั่งไม้เหมือนเสื้ออ่านั่งนิ่งห้ามขู่
เขาบอกว่าแรกๆต้องแบบ
เด็ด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  นี่อันนี้ถูกไหมวิธีนี้ไอ้เหี้ย นิ่งเลยทำไมขู่ทำไมนิสัยอย่างงี้อยากอยู่วัดเหรอขอมือหน่อย อันนี้เป็นไงแต่ก่อนไม่ได้นะครับ ขออีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ขออีกข้างหนึ่งไม่ใช่มึงโอ้เหลือเชื่อผมว่าเดี๋ยวมันก็ชินมันเพิ่งเจอกันไง
อืม
มันไม่เจอกันนานมันก็ไม่แปลก
ที่หมามันมีขนมันสีแปลกไปว่ะ
เหรอเปลี่ยนตัวปะเนี่ยไปพอ
อืม มูตันในมูนะตันหมดเลยมู
ปล่อยให้มันอยู่กัน
เดี๋ยวให้อยู่ด้วยกันก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมานะครับอาจจะมีขู่มีอะไรบ้างแหละเพราะว่ามันไม่เจอกันสองเดือนอ่ะท่านผู้ชม
อยู่กับเขาอ่ะนิ่งมันกลัว
ใช่มันกลัวเขาอ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับผมไงถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งเจอกัน part ต่อไปฮะ นะ แม่งไม่ฟังกูเลยนี่ดูมูนี่สุดแสนจะน่ารักเชื่อฟังคำสั่ง
ไม่ต้องฝึกเลยมู
โปนะ
จะโดด
อ่าน่านะ <laughs> กอดกอดกอดกันหน่อย
มันเป็นอย่างนี้แหละแม่ต้องไปหามันก็กอดผมเงี้ย
มึงขาดเข้าอุ่นอ่ะ
เหลือจะเชื่อ